เขาได้ดูอย่างเขาได้
ประมาณนี้ครับ โอเคครับพอได้ครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ ไขควงครับ เจาะทะลุลงไปเลยครับ แทงอย่างนี้นะครับ เจาะให้ทะลุลงไปข้างล่างเลยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เจาะให้ทะลุลงไปข้างล่างเลย แล้วก็ใช้ cable tie แหย่ลงไป แล้วก็ไปแหย่ด้านล่างขึ้นมา ข้างบน ไม่แน่ใจว่าของผมจะสั้นไปไหม cable tie อ๋อพอดีครับ ประคองไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องแน่นมาก ถ้ารัดจนแน่นมากมันอาจจะทำให้ ตัวลำ หรือฟิวเจอร์บอร์ดเสียหายได้ <laughs> ถ้าใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็หาอะไรรองด้านล่างก่อนครับกันฟิวเจอร์บอร์ดกันตัวฟิวเจอร์บอร์ดฉีก ลื่นนะครับ โอเค เส้นสุดท้าย เราจะเก็บสายไฟ รัดเข้าไปด้วยนะครับ เก็บความเรียบร้อยของสายไฟหน่อย เพราะว่า สายมอเตอร์ผมยาวรู้สึกว่าจะยาวมาก ตอนนี้เราจะยังไม่รู้นะครับว่า เส้นไหนเสียบกับเส้นไหนเราก็ จะเสียบมั่วๆไปก่อน ถ้ามันมอเตอร์มันหมุนกลับทาง เราค่อยไปสับสายอีกทีหนึ่ง อันนั้นปล่อยไว้ให้เป็น เคสทีหลัง เคสนี้เราเอาแค่ติดตั้งระบบชุดไฟไปก่อน รีบๆลุกรีบๆลวกๆนะครับอาจจะไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือตัว speed นะครับ ไม่มีหลุดครับแน่นหนา ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตัวนี้ เราก็จะม้วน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 ให้มันเป็น เกลียวไส้หมู สายมันจะได้สั้นๆหน่อยหรือไม่ก็ใช้ พัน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 แล้วก็ใช้ เทปสับปะรด พันติด ใช้เทปสับปะรดติดกับตัวลำไปเลยก็ได้ อันนี้ผมจะเอาลวกๆก่อนครับ ทำให้เพื่อนๆมือใหม่ดูกันไปก่อนเผื่อใคร อยากติดตั้งเอง บินเอง อะไรประมาณนี้นะครับ